นะครับวันนี้พอดีว่าจะมาสัมภาษณ์นะครับ ชื่อพี่ออกนะครับซึ่งเป็นเจ้าของ นานี้นะครับซึ่ง ใช้ซุปเปอร์ไมโครมิกนะครับเนี่ยฮะ พอดีข้าวเมื่อวานก่อนนี้ ที่จริงสวยมากนะครับแต่ว่าเจอลมพัดแรงนะครับเลย
พายุฤดูร้อน
เจอพายุฤดูร้อนนะครับ นะฮะวันนี้เลยมาสัมภาษณ์พี่ออกนะครับว่าหลังจากฉีดไมโครมิกไปเป็นยังไงบ้างครับผม
อ๋อ รู้สึกว่า เขาจะเม็ดจะบ่มีเม็ดลีบแล้วก็ออกเป็นสีเหลืองสีเหลืองงาม
ครับ
แล้วก็เบิ่งเขา จะมีน้ำหนักนะครับ
ครับ
ก็
ตั้งแต่ฉีดไปจักมือครับผม
เริ่มใส่ไอ้ไมโครเวฟนี่ตั้งแต่ ไอ้แซ่เมล็ดพันธุ์คือแซ่ข้าวปลูกก่อน
อ่า ครับ
เอาหดข้าวปลูก คือหดข้าวปลูกนี่ ที่จริงนี่ ผมก็พอใจอยู่เพราะว่า มันออกหากเร็ว คือลักษณะว่าแต่ก่อนนี่มันถ้ามันหนาอากาศมันเย็นมันจะบ่ออกหากง่ายแต่เขาก็สิบ่เกิดดี
อืม อืม ครับ
หลังจากที่แซ่นี่แล้วนี่คือมือที่สองนี่หากยาวจนวานใส่เครื่องสิบ่ได้นะครับต้องใส่มือวานเอา
อ๋อ ครับ
เพราะมันยาวเร็ว แล้วหลังจากนั้นพอเริ่ม ตั้งพอกล้าเริ่มตั้งนอเขียวขึ้นมาประมาณเดือนกว่าๆผมก็ฉีดอีกเทื่อนึง
ครับ
พอฉีดไปแล้วก็รู้สึกว่าเขา ช่วงนี้เขามันจะมักเป็นโรคแต่กับปีนี้บ่เป็น
อ๋อ ครับ
แล้วก็ พอมาช่วงที่สามคือเขากำลังสิเริ่มตั้งท้องคือเขาม่านครับผมก็ฉี
อืม
ดไอ้ไมโครมิกนี่
ซุปเปอร์ไมโครมิก
ครับ
ครับ
อีกเทื่อนึง แล้วที่นี่พอออกห่วงมาเริ่มตั้งเกสรผมอีกฉีดอีกเทื่อนึง
อืม
เม็ดเขา จะออกมาในลักษณะนะครับเม็ดใหญ่ห่วงตรงแล้วก็บ่มีเม็ดลีบครับ
ครับครับ อืมสรุปแล้วคือฉีดไปประมาณจักเทื่อครับ
ผมฉีด3เทื่อ
อ๋อสามเทื่อตั้งแต่เริ่มต้นเลยแมันบ่ฮะเนาะ
ครับผม
ตั้งแต่แทรกเข้าเนาะฮะแม่นบ่ฮะ
ไอ้เริ่มตั้งแต่แซ่เขาก็เอาตัวนี้แซ่ก่อน
อืมแม่นแม่นแม่นครับ อืมครับ เนาะก็ นี่ก็ นี่ก็คือผลนะครับที่ฉีดซุปเปอร์ไมโครมิกไปนะครับ
ครับเขาห่วงไงออกห่วงดีครับ
เริ่มออกรวง ห่วงใยแล้วก็ มีความแตกต่างจากสมัยแต่ก่อนจังใดนะครับ
ก็
หันคัดอธิบาย
มันมองตามภาพเลยคือว่า เขาหน้าปังนี่แต่ก่อนนี่ จะเป็นโรคเป็นอันนั้นเป็นช่วงเป็นช่วงไปแล้วก็เม็ดเขาจะมีเม็ดลีบเม็ดไล่แต่ว่าตัวนี้มันบ่มีเม็ดลีบเม็ดไล่มันเต็มเลยแล้วก็รู้สึกว่า
อืม อืม อืม
พื้นที่นี่ คือเขาไม่ได้เต็มเลย
ครับ
ลักษณะว่ามันจะเต็มเลยบ่มีหม่องว่างนะครับ
อืม
ทุกปีนี่จะเป็นหม่องว่างแน่บ่มีแน่ยังแปลงข้างๆเคียงนี่
อืม ครับ
มันจะมีหม่องว่างครับมีหม่องอันนั้นนะเขาก็บ่ค่อยเสมอบ่ค่อยดีคือยังที่ผมใส่ตัวนี้
อ่า อื มครับ
นั่นแปลงนั้นเขาแปลงนั้นก็แห้งเกิดขึ้นกันข้างเคียงนี่คือบ่มีของไฟจะดี
อืม
คือยังเขาใส่ตัวนี้เลยนะ
ครับอ๋อครับครับโอเคครับขอบคุณมากครับพี่ออครับ
ครับ
สวัสดีครับ ครับ นะครับเดินนาที่สองนะครับที่บ้านข้าวหลามนะครับอำเภอกำมะลาไสยเมื่อกี้นะครับที่สัมภาษณ์ไปนะครับตอนนี้ก็เป็นนาอีกนาหนึ่งนะครับที่ หว่านแล้วหว่านแล้วก็ฉีดซุปเปอร์ไมโครมิกนะครับ
เมื่อเช้านี่
นะเมื่อเช้าเนี่ยนะครับ
เพิ่งเสร็จเมื่อเช้านี่กำลัง
อันนี้รอบที่เท่าไหร่นะครับ
อะไรนะ
อันนี้รอบจากที่เท่าไหร่ฮะ
นี่รอบที่สามแล้วคือ
รอบที่สาม
รอให้สุกอย่างเดียวทีนี้
อืมนะครับ
คือต้นกล้ามันจะใหญ่มันจะใบ รักษาไอ้นี่ดีเนี่ยนะไอ้ดูแล้วมันไม่เหมือนของเขานะ
อ่า
แล้วก็ไอ้แตกรวงออกมานี่คือรวงโตด้วย
ครับ นี่นะฮะ โอเคครับ
มาดูแปลงที่ฉีดครั้งที่สามเสร็จไปแล้วใหม่ๆที่สามเสร็จไอ้ครั้งที่สาม
โอ้
รอมันสุกเก็บเกี่ยวอย่างเดียว
อันนี้สูงนะครับ นี่ฮะ นี่ครั้งที่สามอันนี้หนามากเลยนะครับ
ขึ้นหนาจริงจนโอ้โห
แตกต่างเลยเนาะ ครับผม
นี่แหละที่เอาเม็ดกล้าที่นั่นเอาไอ้นั่นมาใส่ดู
อ๋อมาแช่ใช่ไหมครับตั้งแต่ตอนเริ่มต้น
มาลดเอาบัวมาลดอ่ะ
ครับครับ
มาดูที่พร้อมที่จะเกี่ยว ไม่ล้มอย่างนี้มันล้มก็หนักเห็นไหม
ครับ
ดู
อันนี้ข้าวที่พร้อมเกี่ยวนะครับ
ร วงใหญ่เม็ดเต็มไม่มีเม็ดลีบอะไม่มีลาย
ครับ นี่ฮะอันนี้เป็นนาที่พร้อมเกี่ยวแล้วนะครับตอนนี้เป็นนาช่วงนาปรังนะครับ ที่อำเภอกำมะลาไสยบ้านข้าวหลามนะครับ นี่นะฮะ เป็นผลจากการฉีดซุปเปอร์ไมโครมิกนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับนาข้างๆนะครับเนี่ยฮะ
<laughs>
แต่ว่านาตรงนี้พร้อมเกี่ยวแล้วนะครับซึ่ง
ของเรานี่คือ มันจะขึ้นเสมอไงมันไม่มีนั่นมันไม่มีหญ้ามีอะไรเข้ามาแซมด้วย
ครับอ๋อ
ถ้าไม่ใช่พายุฤดูร้อนนี่มันจะไม่ล้มมันล้มมันหนักรวงด้วย
อืม
<laughs> มันไม่มีเม็ดลีบเลยอะข้าวอะ
ครับ
นี่แปลงนี้ก็รอเกี่ยว
ครับ
รอให้มันสุกไปอะ
อืม
มันเต็มเลยอะข้าวพี่ก็เลยว่าภูมิใจไง
<laughs> ครับ โอเคครับขอบคุณมากครับ